ผมสงสัยมากครับว่าการรณรงค์ให้ประชาชนที่มีคุณสมบัติครบถ้วน และมีอุดมการณ์ประชาธิปไตย อยากเข้าไปกลั่นกรองกฎหมายให้มีความถูกต้องเหมาะสมนะครับ แล้วก็อยากจะเข้าไปตรวจสอบถ่วงดุลองค์กรอิสระ ให้เป็นองค์กรที่ประชาชนสามารถไว้วางใจได้เนี่ยมันผิดกฎหมายข้อไหน ซึ่งณวันนี้ผมยังไม่ได้รับคำตอบ โดยมีการอ้างอิงถึงข้อกฎหมายอย่างชัดเจนจากกกตเลย ซึ่งถ้ากกตไม่ชี้แจงเนี่ยผมกังวลว่าจะเป็นรอยด่างพร้อย แล้วก็อาจจะเป็นการเสื่อมเสื่อมเสียศักดิ์ศรีเกียรติยศชื่อเสียงของกกตด้วยนะครับผมว่าประชาชนหลายคนก็ยังรอการชี้แจงของกกตอยู่ ผมว่ากกตก็รู้ดีครับว่าด้วยกลไกการเลือกสวแบบนี้ ถ้าคนสมัครสวน้อย การเลือกสวในครั้งนี้เนี่ยผมเปรียบเทียบเลยแล้วกันนะครับ มันจะกลายเป็นการฮั้วประมูลสวเหมือนกับคนมาซื้อซองประมูลสวในราคา สองพันห้าร้อย บาท จากนั้นยังไงฮะ ก็จะรอสายไอ้โม่ง สายไอ้มืดนะครับ มือมืดทั้งหลายที่คอยโทรศัพท์มา ว่าจะซื้อให้ไปโหวตใคร ให้ไปเลือกใครนะสอง สองพันห้าร้อย อาจจะกลายเป็นหลักหมื่น อาจจะกลายเป็นหลักแสนก็ได้ ดังนั้นถ้าคนสมัครสวน้อย โอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ฮั้วประมูลสวก็จะเกิดได้ง่ายขึ้น เพราะคำนวณได้นะครับว่าจะต้องซื้อกี่เสียงถูกไหมครับ จะต้องไปล็อบบี้กี่คนให้มาเลือกนายกนายขอแล้วนายกนายขอก็จะได้เป็นสวถูกไหมครับ ผมว่ากกตก็รู้ดีในเรื่องการฮั้วประมูล แต่ถ้าเกิดคนที่มีอุดมการณ์รักประชาธิปไตย เข้ามาสมัครโดยสุจริตมากๆนะครับ คราวนี้แหละครับ จะฮั้วยังไงฮะ จะคำนวณจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ ก็มีหวังจะกระเป๋าฉีก แถมกระเป๋าฉีกก็อาจจะไม่ได้ด้วย เพราะไม่รู้ว่าจะต้องซื้อกี่เสียง และที่สำคัญที่สุดครับ ผมว่าเป็นประโยชน์กับกกตอย่างมากก็คือว่ายิ่งโทรฮั้ว ยิ่งโทรล็อบบี้เท่าไหร่ มันมีโอกาสที่ พฤติกรรมชั่วร้ายอย่างนั้นมันจะหลุดออกมา ซึ่งกกตก็สามารถตามสอยไอ้พวกผู้สมัครเนี่ยฮะที่ใช้วิธีการทุจริตเนี่ยในการซื้อเสียงนะครับนะฮะหรือการล็อบบี้นะครับการจูงใจอื่นใดนะครับ เพื่อให้เลือกตัวเองเป็นสวก็ได้ ดังนั้นฮะ มีผู้สมัครสวยิ่งเยอะ มาโดยสุจริตยิ่งเยอะยิ่งทำให้ประเทศนี้มีทางออกได้สวที่มีคุณภาพ และจะมีการกำกับดูแลองค์กรอิสระอย่างมีประสิทธิภาพ และประชาธิปไตยของประเทศไทยจะดีขึ้นครับ เรื่องนี้ยังรอกกตชี้แจงอยู่นะครับ